สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ KORAPI Channel ค่ะ หากตอนนี้คุณผู้ชมได้รับเชิญไปงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แต่ไม่รู้จะซื้ออะไรเป็นของขวัญให้กับเจ้าของบ้านดี หรือคุณต้องการตกแต่งบ้านใหม่ วันนี้แอดมินมีไอเดียและสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับของตกแต่งบ้านมงคล เหมาะสำหรับซื้อเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ หรือนำมาตกแต่งบ้านของคุณ หรือใครกำลังจะขึ้นบ้านใหม่โดยงานนี้เป็นทั้งของขวัญขึ้นบ้านใหม่ และเป็นทั้งของตกแต่งบ้านมงคล ความหมายดีช่วยเสริมสิริมงคล เสริมฮวงจุ้ยเรียกทรัพย์ เสริมโชคลาภให้กับตัวเอง และให้กับเจ้าของบ้าน ก่อนไปรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ สิบเอ็ด สุดยอดของแต่งบ้านมงคล เสริมโชคลาภ ความหมายดี เสริมฮวงจุ้ย ของขวัญขึ้นบ้านใหม่อันดับที่ สิบเอ็ด นาฬิกาสีทอง หากเจ้าของบ้านเป็นคนที่ชื่นชอบนาฬิกา ก็สามารถนำมามอบให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ได้ แต่ถ้าจะให้ดี ควรจะเป็นนาฬิกาหน้าปัดกลม และมีตัวเรือนสีทอง เพราะจะทำให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน รักใคร่เมตตา อีกทั้งเมื่อนำมาตกแต่งบ้าน ทำให้ดูดีหรูหรา อันดับที่ สิบ รูปปลาคู่ หากคุณยังไม่มีไอเดียในการหาซื้อของขวัญขึ้นบ้านใหม่หรือตกแต่งบ้านของคุณ ภาพปลาคู่ถือเป็นของตกแต่งบ้านความหมายดี เพราะมีความหมายที่เป็นมงคลมากกับบ้านหลังใหม่ โดยช่วยส่งเสริมฐานะทางการเงินให้มั่นคง มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ รับรองว่าจะต้องเป็นของขวัญที่ถูกใจใครหลายๆคนอย่างแน่นอน อันดับที่ เก้า ของสีแดง เราทุกคนทราบกันดีว่าสีแดงถือเป็นสีมงคล สื่อถึงความโชคดี ความเชื่อของหลายๆวัฒนธรรม เช่น จีนและอินเดีย จึงขอแนะนำให้ซื้อของขวัญที่เป็นสีแดงไปมอบให้กับคนที่กำลังจะขึ้นบ้านใหม่ เช่น แจกันสีแดง พรมสีแดง ของตกแต่งบ้านสีแดง หรือที่ง่ายที่สุดแค่นำซองเงินใส่ซองสีแดงไปมอบให้กับเจ้าของบ้าน ก็ถือว่ามอบโชคลาภให้ละค่ะอันดับที่ แปด เหรียญจีน หากเจ้าของบ้านที่กำลังจะขึ้นบ้านใหม่เป็นคนที่ชอบของโบราณ หรือเป็นนักสะสมของเก่า แนะนำให้หาเหรียญจีนโบราณ หรือกู่เฉียนไปมอบ นอกจากจะเป็นของโบราณหาค่อนข้างยาก รูที่อยู่ตรงกลางเหรียญยังเปรียบเสมือนดวงตาที่กำลังจ้องมองไปข้างหน้า ใครนำมาตกแต่งบ้านก็จะทำให้มองเห็นเส้นทางที่อยู่ข้างหน้า สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง อีกทั้งช่วยเสริมโชคลาภมีอำนาจบารมี และทำให้เป็นคนที่ตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ อันดับที่เจ็ด รูปปั้นสัตว์มงคล การนำรูปปั้นสัตว์มงคลมามอบให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ ไม่ว่าจะเป็นมังกร กิเลน ม้า เต่า หรือช้าง ต่างก็มีความหมายที่เป็นสิริมงคล หากพูดรวมๆแล้วก็หมายถึงการอวยพรให้เจ้าของบ้าน หรือผู้อยู่อาศัยมีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มากไปด้วยอำนาจบารมี ชีวิตประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง อันดับที่หก รูปนกยูงรำแพน การนำของตกแต่งบ้านที่มีสัญลักษณ์ของนกยูงมามอบให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ หรือตกแต่งบ้านของคุณ จะช่วยส่งเสริมเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศ อำนาจและบารมี ตามความสง่างามของรูปทรงนกยูง ฉะนั้นจึงเหมาะมากที่จะนำมามอบให้คนที่กำลังจะขึ้นบ้านใหม่ หรือนำมาประดับบ้าน อันดับที่ห้า โมบาย เหมาะที่จะนำมาเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ หรือตกแต่งบ้านของคุณ เพราะเวลาที่โมบายปะทะกับลม จะเกิดเสียงอันไพเราะ ราวกับเสียงสวรรค์ ซึ่งจะช่วยขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไป และเปิดรับพลังงานดีๆ ให้เข้ามาในบ้านของคุณ อันดับที่สี่ เรือสำเภา ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ หรือร้านค้าใหม่ สำหรับเจ้าของบ้านที่เป็นนักธุรกิจการขาย เหมาะที่จะนำเรือสำเภาจีน หรือเรือใบไปมอบให้ เพราะจะช่วยให้มีคนคอยส่งเสริม อุปถัมภ์ค้ำจุน ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองคล่องตัว และไม่มีอุปสรรคมาขวางกั้น อันดับที่สาม คริสตัล ของมงคลชิ้นนี้เหมาะที่จะนำไปให้กับบ้านที่มีธุรกิจค้าขายอีกชิ้นหนึ่ง เพราะจะช่วยส่งเสริมการค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง คล่องตัว นำทรัพย์สินและความเป็นสิริมงคลมามอบให้ นอกจากนี้ยังทำให้ได้รับพลังงานดีๆหมุนเวียนภายในบ้านอีกด้วย บ้านไหนมีลูกหรือมีหลานที่กำลังจะสอบเลื่อนขั้น สอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือสอบแข่งขัน ให้นำของขวัญแต่งบ้านที่เป็นคริสตัลมาแขวนไว้ทางทิศเหนือของบ้าน ก็จะช่วยเปิดทางให้ความสำเร็จเข้ามาหา ทำอะไรลุล่วง ประสบความสำเร็จ อันดับที่สอง ยันปากัว แม้ว่ายันปากัวจะไม่ค่อยนำมาเป็นของขวัญสำหรับขึ้นบ้านใหม่กันสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นของมงคลอย่างหนึ่งที่เจ้าของบ้านควรมีติดบ้านไว้ เพื่อความเป็นสิริมงคล ยิ่งถ้าบ้านไหนมีจุดบกพร่อง หรือหน้าบ้านหันไม่ถูกทิศ ถ้านำมาติดไว้ก็จะช่วยแก้ไขและสร้างสมดุล ป้องกันสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาในบ้านนั่นเอง และสุดท้าย อันดับที่หนึ่ง ต้นไม้มงคล สำหรับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติ ต้นไม้ดอกไม้ ควรเลือกพันไม้อย่างต้นโป๊ยเซียน ที่มีดอกสีเหลืองสีส้มมาปลูก ถือเป็นตัวเลือกที่ดีไม่ใช่น้อย เพราะจะช่วยนำพาโชคลาภมาให้กับเจ้าของบ้าน หรือต้นไม้อื่นๆ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล เพิ่มโชคลาภให้กับผู้ที่อยู่อาศัย ทั้งนี้นะคะ สิ่งของทั้งหมดล้วนเป็นของมงคลความหมายดีที่จะช่วยปรับฮวงจุ้ยและทำให้คนในบ้านประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการงานและการเงินมากขึ้น พอจะมีของมงคลชิ้นไหนที่น่าสนใจที่จะนำไปมอบให้กับเจ้าของบ้านหลังใหม่กันบ้างไหมคะ นอกจากจะมอบให้ผู้อื่นแล้ว หากใครสนใจอยากเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและคนในบ้าน ก็สามารถนำของมงคลเหล่านี้ไปตกแต่งบ้านของคุณก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามช่องของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย ตลอดไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ